สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับเซลแคทนะคะเซลแคทขายรถบรรทุก isuzu King ยนต์นะคะ วันนี้แคทก็อยู่ที่โชว์รูม isuzu King ยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองของเรานั่นเองนะคะ โชว์รูมของเราก็อยู่ติดกับโรบินสันบุรีรัมย์นะคะ อยู่ถนนบุรีรัมย์นางรองนะคะ มาง่ายมาสะดวกนะคะสำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจรถบรรทุกแวะชมกันได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะเซลแคทนะคะก็จะมารีวิวนะคะรถ 10 ล้อนะคะ 10 ล้อเพลาเดียวนะคะ เป็นรุ่น FVM 240 แรงม้านะคะ ซึ่งอยู่ด้านหลังของเซลแคทนี่เอง เดี๋ยวเรามาดูสเปคคันนี้กันก่อนนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะก็จะเป็น 10 ล้อเพลาเดียวนะคะ มีชื่อรุ่นว่านะคะ FVM นะคะ 240 แรงม้านะคะ ค่ะสำหรับเจ้าตัว FVM ตัวนี้นะคะ ก็จะมีแรงม้าให้เลือกอยู่ 2 รุ่นนะคะ ก็คือ 240 แรงม้าแล้วก็ 300 แรงม้านั่นเองนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นตัว 240 แรงนะคะ รุ่นนี้นะคะก็ยังมีช่วงความยาวของแชสซีนะคะให้ เลือกนะคะอยู่หลายช่วงความยาวเลยทีเดียวนะคะ ก็จะมีตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ6เมตร6 7เมตร1 7เมตร7และก็ความยาวสุดเลยนะคะ ก็จะอยู่ที่9เมตร9ค่ะ ส่วนตัว 300 แรงม้านะคะ จะมีความยาวของแชสซีนะคะ ให้เลือกอยู่แค่ 2 ช่วงความยาวเท่านั้นเองนะคะ ก็คือ6เมตร6แล้วก็7เมตร7นะคะ มีแค่ 2 รุ่นนะคะ ส่วนตัวที่โชว์อยู่นี้นะคะ ก็จะเป็นช่วงความยาวอยู่ที่7เมตร7ค่ะแล้วก็ต่อตัวถังเป็นแบบตู้แห้งอลูมิเนียม 10 บานนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์ของเจ้าตัวนี้กันนะคะ เครื่องยนต์ก็จะเป็น รุ่น 6HK1 TCN นะคะ แล้วก็ความจุกระบอกสูบของเครื่องยนต์อยู่ที่ 7,790 ซีซีค่ะ ให้แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 706 นิวตันเมตรที่ 1,450 รอบต่อนาที นะคะแล้วก็ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 240 แรงม้าค่ะ รุ่นนี้นะคะระบบเบรกนะคะก็จะเป็นแบบลมล้วนนะคะ แล้วก็ เรามาดูน้ำหนักการบรรทุกกันนะคะของเจ้ารุ่น FVM นะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ก็จะสามารถรับน้ำหนักได้สูงสุดถึง 25 ตันเลยนะคะเพลาหน้านะคะก็จะสามารถรับน้ำหนักได้ถึง 7.5 ตันนะคะเพลาหลัง 21 ตันค่ะ ก็ เฉลี่ยนะคะ ตัวหัวเก๋งของตัวนี้นะคะก็จะอยู่ที่ 6.6 ตันนะคะแล้วก็บวกตู้ไปอีก 2 ตันกว่าๆนะคะ ก็รวมประมาณ 9 ตันนะคะสำหรับคันนี้นะคะก็จะ เหลือนะคะน้ำหนักในการบรรทุกสินค้าอยู่ประมาณ 15-16 ตันนั่นเองนะคะ อันนี้ถังน้ำมันนะคะถังน้ำมันก็จะอยู่ที่ 370 ลิตรนะคะ วันนี้ก็มาพร้อมกับ แต่ตกแต่งใน ตู้สีขาวนะคะ ก็แรปสีส้มนิดหน่อยนะคะ เพื่อจะ ตัดสีสันให้ดูสวยงามนะคะ มาพร้อมหมวกนะคะ Aeromax นะคะ พร้อมมาจากโรงงานเลยนะคะ แล้วก็สเกิร์ตข้างหน้าสวยๆจาก isuzu อย่างนี้เลยนะคะ ค่ะสำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจรถบรรทุก isuzu นะคะ ทุกรุ่นเลยสามารถสอบถามเซลแคทเข้ามาได้เลยนะคะ สอบถามรายละเอียดเข้ามาที่เบอร์โทร 0947966961 นะคะ สงสัยติดขัดตรงไหนสามารถสอบถามปรึกษารายละเอียดของรถบรรทุกได้ฟรีเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต่อตัวถังแบบไหนนะคะ สามารถปรึกษาได้ทุกรูปแบบเลยนะคะ โทรมาเบอร์โทรด้านล่างนี้นะคะ เบอร์ 0947966961 นะคะ หรือว่าจะแอดไลน์มาพูดคุยกันก็ได้ ก็ใช้เบอร์นี้เลยนะคะ ก็ฝากคุณลูกค้านะคะ กดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe นะคะ ให้เซลแคทเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ